สวัสดีครับ รายการนะครับลุงนิ่มพาชิววันนี้จะพาไปดู เมืองไทยก็มีปลาดิบนะครับ แต่จะเป็นปลาอะไรปลาดิบเมืองไทย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ไง ปลาดิบเมืองไทยนี่ กำลังแล่กันอยู่เลย คนแรกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผม เจ้าเดิมเจ้าเก่าเนี่ยครับคุณแม่ผมเองครับ มาดูกันครับ นี่วิธีการแล่ปลา อันนี้คือปลา อะไรแม่
ปลากุแล
ปลากุแล นี่ เห็นไหมครับ นี่ไง ดูไว้ครับเผื่อใครอยากทำก็ทำไม่ยาก ถามว่าทำไม่ยากแล้วทำไมผมไม่ทำซะเองอ่ะพอดีผมทำเองก็ไม่มีคนถือกล้องไงครับ ก็เลยต้องให้คุณแม่เป็นคนทำ รูป
ไม่พูดเลย
ลอกหนังโชว์หน่อยนะ
อันนั้นปลาที่ปลากระพงแดงจะต้มส้มมันจะสไลด์ก็
ลอกหนังด้วย ลอกหนังหน่อยนี่ พอลอกหนังมันจะขาววับเลยนะครับ เราสามารถกินดิบๆได้เลย ปุ๊บ จากอย่างนี้นะครับลอกหนังออกก็จะเป็นแบบนี้ หรือใครจะมีเทคนิคอย่างอื่นก็ ไม่ว่ากันนะอันนี้คือเทคนิคประจำที่บ้าน จะทำแบบนี้ครับ นี่พลึบอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เราสามารถกินได้เลยครับดิบๆเดี๋ยวทำจิ้มเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ นะครับเดี๋ยวเราจะกินปลากุแลกัน ซาชิมิอ่างพูดง่ายๆปลาดิบปลาดิบปลาดิบไทยส่วนที่เหลือนี่เดี๋ยว เราจะไปทำปลาผ้าดีกว่า เขาเรียกพล่าปลากุแล ถ้าคนท้องถิ่นนะครับแถวชายทะเลเขารู้จักกันดีนะครับ ปลากุแลผ้าพูดง่ายๆ ปลากุแลผ้าเราไม่ต้องลอกหนังก็ได้ครับ
เนี่ยสุกเลยเจ้าค่ะ
แล้วเราหั่น เป็นชิ้นๆไว้ครับนี่ ลักษณะจะคล้ายๆลาบไหม เดี๋ยวเราไปดูครับปลากุแลผ้า อาหารประจำท้องถิ่นนะครับ ของชาวเลอย่างกระผม นี่เราเตรียมเครื่องไว้ทำ ผ้าปลากุแลนะครับ
อืม
คือบางคนก็จะใส่นะครับตะไคร้ แต่ทีนี้ผมไม่ได้ใส่ครับพอดี ใส่ไปก็ ไม่ค่อยได้กินครับก็เลยไม่ใส่ดีกว่า แต่ผ้าปลากุแลจะขาดไม่ได้คือ ใบนี้ครับ
ใบสะระแหน่
ใบนี้ขาดไม่ได้เลยครับ สาระแหน่เฮ้ยไอ้ใบสาระแหน่แหม
ให้ผักนี่นะ บรรยายไป
หั่นมาแล้วครับหลังจากหั่นมาแล้วก็บีบมะนาวเลย
บีบ มะนาวให้ปลามันสุก
บีบมะนาวปลามันไม่สุกหรอก
ปลามันจะได้สุก
จริงๆแล้วมันไม่สุกหรอกเพราะ มันไม่มีอะไรทำให้ของดิบสุกได้โดยใช้ความร้อนหรอก แต่ทีนี้ก็คนโบราณนะเขาก็ คิดว่าบีบมะนาวแล้วมันจะสุกจริงๆมันไม่สุกหรอกมันแค่เปลี่ยน ให้มันเป็นสีขาวเฉยๆ พอเป็นสีขาวแล้วคนก็จะนึกว่ามันสุก จริงๆไม่ใช่ครับ คือคนโบราณนะ คนโบราณก็จะคิดว่าสุก
ไม่ใส่ช้อนอะไร
ปลาครับ
จะไม่ใส่ช้อนมันก็
หัวหอมครับ พร้อม เครื่องพร้อมมี หัวหอม ต้นหอมผักชี พริกขี้หนูมะนาว เอาเมื่อกี้เราใส่นี่ไปแล้วมะนาวบีบมะนาวไปแล้วนะ นี่ใส่น้ำปลาไปหน่อยแล้วก็ใส่หัวหอม หัวหอม พริก ขี้หนูลงไปแล้ว ต้นหอมผักชี นี่เราบอกถึงไหนนะบางคนก็ใส่ บางที่เขาใส่ข้าวคั่วนะ แต่ตะไคร้จริงๆต้องใส่ แต่เราอ่ะไม่ได้ใส่ เพราะเรา ขี้เกียจไปซื้อ <laughs> โอ้ยนี่ครับหน้าตา ผ้าปลากุแล เดี๋ยวลองชิมคำนึงก่อนก็ได้ถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยว เราค่อยไปซื้อข้าวคั่วมาใส่ดีไหม ใครเป็นคนชิม
เล่นชิมดิ
อ้าว เดี๋ยวเราลองชิมสักคำหนึ่งก่อนดีกว่า ดูจะแซ่บไหม โอ้ยเนื้อปลาเน้นๆ ก็อร่อยนะ ลองเติมปลาหน่อยดีกว่า เติมปลาหน่อย ลืมใส่กันแล้วไง นี่หลังจากเราชิมไปสักครู่แล้วครับว่า เราเลยคิดว่าไปเอาข้าวคั่วมาใส่หน่อยดีกว่านี่ โอ้โห ใส่ข้าวคั่วหน้าตายังดูน่ากินนะ นี่ ถ้าใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นนี่มันจะออกแนวลาบเลยนะ แต่ลาบก็จะไม่มีใบสะระแหน่ แต่นี่มีใบสะระแหน่ เนี่ยเคล็ดลับคือใบสะระแหน่มันเข้ากันดี
อย่างนี้กินไปทั้งกินเลยก็ได้
โอ้ย ชิมอีกที เดี๋ยวค่อยกินจริงอันนี้ชิมก่อนนะ เดี๋ยวเรามาชิมอีกที หลังจากใส่ข้าวคั่วไปครับ ไม่ต้องแม่ถือไม่ถนัดแล้วจะใส่ข้าวคั่วไปแล้วครับ แล้วก็เพิ่มใบสะระแหน่ไปหน่อย มา ลุยต่อ ชิมต่อ เป็นไงหน้าตา นี่รสชาติเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นแนวลาบเลย เมื่อกี้มันเป็นแนว ยำชายทะเลอยู่เลยมันเปลี่ยนเป็นแนวลาบแล้ว ข้าวคั่วทำให้รสชาติเป็นแบบลาบเลย เดี๋ยวเรา ไปกินปลาดิบกันต่อ เดี๋ยวปลาดิบมากินต่อแป๊บนึงครับ นี่ครับปลาดิบเมืองไทยมีออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ แล้วเราบีบมะนาวหน่อย บีบเสร็จ ส่วนนี่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ถ้าแบบ แถวบ้านผมเขาเรียกตำพริกเกลือนะครับ ก็จะมี พริกขี้หนูกระเทียม น้ำตาลเกลือน้ำมะนาวบีบลงไปนะครับผงชูรสไม่ใส่ครับที่นี่ไม่เคยใส่ครับแต่ว่าถ้าเกิดใคร ขี้เกียจตำก็ไปซื้อเอาได้ครับตลาดศรีชามีครับถุงละ50 บาทหรือไม่ก็จะเป็นที่ตลาดลานโพครับ นาเกลือครับมีครับถุงละ50 บาท100 บาทแล้วแต่เลยครับแต่ผมว่าถ้าให้สะดวกไปซื้อเอาดีกว่าครับไม่ต้องมานั่งตำ โอเค อร่อย ข้าวหน่อยดีกว่า ไหนก็ไหนๆครับกินข้าวกับปลามาเลย ไหนๆก็ไหนๆกินข้าวกับปลามาเลยเนี่ย อืม นี่อร่อย